สวัสดีค่ะ
ไม่เอาหรอกนะหาก่อนเร็วพ่อหอมพ่อหอมมา
มื้อนี้ตื่นเช้าค่ะ
พ่อหอม
พ่อตุ้มต้องไปแจ้งความ
พ่อหอมพ่อหอม
ตื่นเช้าค่ะแม่นแม่นพ่อตุ้มต้องไปแจ้งความให้แม่อุ้มที่โอนเงินผิดบัญชี
พ่อหอมพ่อหอม
เดี๋ยวธุรกรรม มีสลิปบ่บ่ล่ะมี
ส่งให้เจ้าเนี่ยไปปิ้น
เบิ่งแล้วเบิ่งมันเมียเบิ่งมันพากันกวนเขาแต่ตี 4บ่ตื่นเช้าที่ไปใส่หลานกวน
จะหักแต่ว่าคนหนึ่ง
มันหิวนมแม่มันก็ให้
แล้วบอกซื้อมาให้
สิส่งอยู่เดี๋ยวค่อยกินไปกินอาหารเม็ดก่อนเขาก็ฝึกมันเขาฝึกลูกเขาไง
ไปกินน้ำกัน แต่ตัวมันตัว
มา ลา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยูมิไปอื้อยัง ปักหมุดที่กาแฟนะคะมาจะกินกาแฟแล้ว
สองคนเลยสองคน
คนหนึ่งอยู่ข้างนอกคนหนึ่งออกไปอื้อแล้วใครไม่รู้น่าจะเป็นมิโซะเพราะว่ามันไปเล่นกับพ่อมัน พอไปกินไปเมียนกินพอไปกวดหน้าบ้านทำความสะอาดหมดแล้วค่ะแล้วตั้งแต่เฮ็ดกับเขาเอาทืบเขามาแล้วเนี่ย เอา ถ้าไม่เห็นเอากระเป๋าเสียมตาลเขาลงมา
จ๊ะเอ๋ หาไหนหรอ
โอ้แต่โอ้ยหนึ่งกระสอบมี10 ซองน้อยแบบนี้นะคะกินกาแฟตอนเช้านี่
หาไม่ใส่ หาไม่ใส่หรอก
ใครกินอยากถือต้องอยากจอยต้องนี่ค่ะ
หาไม่ใส่ข้างนอกจุด
ได้สีชมพูเหมือนกันทั้งซองกาแฟทั้ง
หาไม่ใส่ข้างนอก
ทำไมเป็นซองนี่สีนี้แพ็กเกจจิ้งละมุนความละมุนของคาปูชิโน่ไง ดูแก้วกัน
ข้างนอกจุด คนหนึ่งเลยเนาะกันเลยครับช่วยนะ
ลูกข้างล่างบ้า จิ้มได้เลยเด้อผู้ใดอยากจิ้มจิ้มได้เลยเด้อค่ะ กาแฟอุ้มรัก
คนนี้นอน
คาปูชิโน่
คนนี้นอน คนนี้มานอนเลย คนนี้เรียน คนผู้เช้านี่เรียน คนผู้เช้านี่เรียนเนาะ คนผู้เช้านี่เรียน
1 2ชาร์จแต่แบตโทรศัพท์เจ้าของเนาะ เจ้าหนังสือเป็น
อ่าน
อ่านอย่างละ มันแต่เสื่องปัญญากันบ่
ถูก เมื่อแต่โอนเงินบ่พลาด
ว่าอ่านหนังสือจะเที่ยวโอนมาพาดจะเสียดอกเงินภาษาเงินหนังสือ
จะเอาออกมันเป็นประเด็นครับ
เฮ้ย กินน้ำองุ่นนอนกลนตายกะกัก บ่อาบหอน้ำ
บอกแล้ววะ
โซโล โอ้ยมันอ่อนคักอ่อนแน่ อ่อนทุกเรื่อง ไม่ได้เรื่อง เอาขึ้นหน้าผากหาย
ถึงว่าอาบน้ำเด็กๆเลย
เด็กใส่คอยอาบน้ำตะเวน
ไม่ได้กินแล้วหญิงไม่ได้กินแล้ว
นอน บ่ มีไผสะอ่อนให้กินเลยอารมณ์บ่จ่อย อะไรคะมิโซะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
เขาตื่นแต่ตี 5
โอ้เสียง
ปกติแล้วแม่อุ้มจะนอนประมาณบ่เกิน3 ถึง 4 ชั่วโมง วันนี้นอนเยอะนะได้ประมาณ4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง มาแต่เช้าค่ะเพราะว่าทุกคนต้องไปทำธุระตอนเช้าต้องปลุกค่ะเพราะใหญ่ตุ้มต้องไป แจ้งความแล้วป้ามึงมันปีนอันนี้มึงมันปีนอันนี้ เอาคืนให้ข่อยด้วยเอาลงให้ข่อยด้วยนะ
อ๋อครับ มิโช มาหาพ่อแล้ว มิโชจ๋า มิโชจ๋ามาหาพ่อแล้ว
จะไปเบิ่งดูอยู่มีไปถ่ายบ่ไปเบิ่งดูหน่อย
เดี๋ยว
บ่แม่น
อ๋อ
ข่อยไปสำรวจแล้วรอบนึงเจ้าคือบ่เห็นยางเอียงอ้อมบ้าน
หน่อยนะว่าบ้านเออวันพี่บ้า
เอาขยะไปทิ้งน้ำเนี่ย เดี๋ยวฉันขยะไง
ว่าบ้านเงินจะพี่บ้ากันเหรอเว้ย
สวัสดีแม่อุ้มมาแต่เช้าเลยมาแต่เช้าค่ะ แม่ตุ้มจะไปทำธุระ ไม่ใช่กาแฟ ชงแบบนี้นะคะ2 ซองตอนเช้า สำหรับผู้ใดอยากเอา ห่วงยางออกไวๆวันนี้ทากันแดดมาแล้วเพราะว่าเมื่อคืนมาร์กหน้า ก่อนนอนแล้วก็ลงสกินแคร์ ทำไมไปมาร์กก่อนนอนรู้สึกว่ามาร์กก่อนนอนแล้วลงสกินแคร์มันซึมดี ตอนเช้าก็เลยทากันแดดทาแป้งฝุ่นมาแล้ว แต่ไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้แต่งนะมันเป็นแอป คิ้วนี่คอยซักมามันแต่งมาแต่งเขาก็มีคิ้ว คอยซักคิ้วมา เพราะไม่มีขนคิ้วเลยบนใบหน้ามีอยู่เป็นห้างๆเหมือนมันกระลกกระล้นนะ สองนิ้วลงมามิโซะ มันปิ่นเอาปิ่นเอียงเนี่ยหนามึนคักมิโซะแม่สัว มึนจ่ายแม่สุดแท้ อ่ะ อันนี้บ้าเดี๋ยวเอาให้โม่มา โม่ โม่มาอยู่น้ำ พันเฉียวเว้ย ฟุบลับบ้านนอนเอียงกระดอดกระเดียแท้ ไปไหนอะสองคนแล้วนะ ไปไปลูกไป เก่งเก่งเก่ง แบบนี้นะคะ นี่ เกือบเต็มคนเลยเพราะว่าฟองเขาขึ้นมา ฟองคาปูชิโน่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง กาแฟ ใครไม่อยากจ่อยไม่ต้องกินนะคะอุ้มรัก ผู้ใดอยากจ่อยผิวดีต้อง กาแฟอุ้มรักเท่านั้น อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะอย่างรู้ว่าจ่อยลงแล้วมันไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะไม่มีเซลลูไลท์ไม่มีผิวเปลือกส้มเลย ขนาดว่า ตอนที่ลดน้ำหนักด่วนๆตอนคลอดน้องอยู่ตอนนั้นน้องผิวเซลลูไลท์มาเต็มเปลือกส้มอะ ลดด่วนด้วยการ อดอาหาร ลดมาถึงวิธีอดอาหารนี่ไม่ถูกวิธีเลยนะคะอันนี้เราไม่ได้อดแต่ว่าเราอิ่มนานเราก็กินอยู่กินได้อยู่ก็ไม่เคยกินปกตินะกินทุกอย่างปกติแต่ว่าทำไมมันยังลดลงอ่ะ เพราะมันมีตัวช่วยมันมีคุมหิวมันช่วยเบอร์เผาผลาญให้เฮาน้ำ แล้วก็ทำทุกอย่างที่เรากินเข้าไปมันเป็นกากอาหารนะ แค่นี้ พอแล้วค่ะ กาแฟแก้วใหญ่ๆตอนเช้าบ่ายได้อีกนะคะบ่ายสามารถกินได้อีกถ้าผู้ใดตัวใหญ่เด้ สามารถแบบ กินช่วงบ่ายได้ ตื่นเช้ามันก็เป็นกำไรชีวิตเนาะได้สูดอากาศตอนเช้าๆปกติแล้วเพิ่งนอนไงตี 3 ตี 4 ตี 5 8 โมง 9 โมง 8 โมงก็ตื่นเลย 3-4 ชั่วโมงสวัสดีค่ะแม่วันสวัสดีนะคะ เขาคนงามกับตื่นมากกับงาม สวัสดีพี่ยองค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะน้องมาร์คสวัสดีนะคะ พ่อตุ้มจะไป แจ้งความ เรื่องอะไรธนาคารที่โอนผิดพลาดนั่นแหละ ก็เลยต้องกด คนไม่ไปทำอะไรผิด สวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีนะคะ คุณเนยเหรอ แม่บอกว่าอ่านว่าคุณเนยเหรอ ไปไหนมาคะ
เดี๋ยวพอ
ไปซนกับคุณพ่อเหรอ
หยอกกัน ยวน กินหยาเชี่ยว
คุณพ่อพาซนเหรอลูก คุณพ่อฟ้าพาซนใช่ไหม มาซนเขาก็ไปเรียนซื้อ กาแฟก็มีคนชงไว้ให้กินเนาะดีขึ้นหมาหน่อยดีกว่าหมาอีก
อ๋อ
หน่อยนึง แต่ว่าซัวกว่าหมาคือตรงนี้แหละตรงโอนเงินผิดนี่แหละ
ส่งกาแฟก็เป็นบุญเป็นคุณ
เป็นบุญเป็นคุณตัวใครดัวโซ่ให้กินมือเนี่ย
โอ้ย มาส่งจั่งใด
ศูนย์เลย ใครดัวโซ่ให้กิน
มาส่งจั่งใด
กาแฟอุ้มรักนะคะแต่ว่าถ้าไปนั่งกินกับผัวมันอาจจะเป็นง่อย เพราะอะไรมันชงไม่เป็น ไม่เคยเห็นมันชงกาแฟกินเองสักทีเลยไม่ชงให้มันก็ไม่กินมันก็เดินหนีไปเลย นี่คืออาการอาจจะ ผิดพลาดเล็กน้อย ผัวคนอื่นอ่ะผัวคนอื่นอาจจะไม่เป็นแต่ผัวดิฉันเป็น
อาการ
ชงกาแฟกินเองไม่เป็น
นั่น
ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างที่จะเอาเข้าปากตัวเองเนี่ย
อัน นั้นเขาเอิ้นว่าความหล่อส่วนตัว
เป็นง่อยไปเลยเสื้อผ้าก็แบบจับมาใส่เองไม่ได้ ไม่เคยจะทำอะไรได้ ให้โอนตังยังโอนผิดเลย เป็นบ้าหรือเปล่า บอกกูมาแล้วกูซูนว่ะคือบ้านเศร้าอยู่
บาดสิเว้าเป็นบ้า
กูสิ กูหยุมดีไหมหยุมดีไหม
บาดสิซ้ำสุดท้ายเป็นบ้าหรือเปล่า ผมยังบ่รู้เลยสิ
เออกูว่ากูแต่งงานกับคนดีมันไม่ได้ใช่ดีนะเนี่ย ผิดพลาดทั้งชีวิตเลยนะคะเนี่ย กูแต่งกับคนบ้า บ้าทุกเรื่องเลยอะ
ถูก
วรสุ
ยามกลางเว็นเป็นบ้าหลงๆลืมๆนะ
สามีหนูก็เป็นค่ะ มันสมควรจะป๋าหาใหม่ไหมคะเนี่ย
ยามกลางเว็นนะเป็นบ้าหลงๆลืมๆนะ ยามกลางคืนบ้ากาม
อยากบอกมันที่ปิว
โอ้ย
กามอะไร
ฮะ
บ้าอะไรกามใหญ่เนี่ยนะเนี่ย
ถูก
เนี่ย
แม่น
เออ
อาบน้ำแล้วไปแย่งแว่นลงมาบ่เชื่อ เป็นลูกเป็นลูกเหรอ
ซูนเลย กาแฟอุ้มรักนะคะปักหมุดอยู่ที่ตะกร้าที่1 3กระสอบ5ใบแดงนะ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกคนยังไม่ตื่น ทุกคนจะดูไลฟ์ไม่ประมาณ10 โมงหรือตอนเย็นถึงจะเยอะ ไปเรื่อยๆค่ะ
พระเจ้ายาก
ก็เอาอัน ยังไม่ให้กับเขาอย่าลืมข้าว
เขาเอิ้นว่าเวลา
มาจดด้วย ข้าว ซื้อกิ๊บไหมนะ สีชมพูกับสีน้ำเงินจำได้ไหม
เป็นไง
นั่นแหละ
ข้าวอะไรข้าวเจ้า
500ที่ไปใส่ในจังเซมี
ไปเซเว่นสาขาอื่นไหมสาขานี้บ่มีของ
บิ๊กซี่เหรอ ของที่เอาไปไก่เหรอ
โหบ่ไปปานนั้นมันเซเว่นก็มีแต่ว่าเซเว่นสาขาอื่นเซเว่นบ่มีมีแต่ของเขา
เอาอะไรมาทำกิน
แล้วก็เนี่ยอีกเขา
อืม
ครีม
ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาแล้วค่ะ
ครีมสองสี
ยืนยันตะกร้ามาแล้วสองสีสีน้ำเงินกับสี สีน้ำเงินกับสีชมพู มาเบิ่งก่อนถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจะบ่มั่นใจเด้อ
แล้วก็ยัง
ฮะ
ยัง
ครับ อย่าลืมบัตรประชาชนด้วยพี่เอ็ม เจ้าเดียวให้เอาอย่างไม่เห็น ไปตลาดเลยดีกว่าค่ะบ้า
อืม
เขาเปรี้ยวหวาน หมู
เรียกว่า
แตง
หมู
หอมแดงหอม
หมู แตง
แตงใหญ่
หอมหัวใหญ่
เอาแตงกวาน้อยมานำแต่ยำกุนเชียง เอาหอมสี
หอมม่วง
หอมม่วงเอามาหลายๆเลยแล้วก็มะเขือเทศ
หอมแขก
มะเขือเทศก็มาอย่างละ2 โลอะไรอย่างเงี้ย
มะเขือ มะเขือเทศ แล้วไปกินแกงส้มกันหลัง แล้วเรากินข้าวได้ต้องไปธนาคาร ถูกต้อง ใจเจอสถานีตำรวจ
อันนั้นน้ำ ขึ้นชัย ขึ้นชัย พริกไม่เป็นไรพริกแดงเอาไว้นะ รู้สึกน้อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จบ
สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะพี่จันเจ้า มาเร็วค่ะพี่ทำนองมาเร็วนะคะวันนี้ จิ้มมาได้เลยนะคะกาแฟอุ้มรักอยู่ตะกร้าที่1ตะกร้าที่2คือมาร์กนะคะหลอดปกติแล้ว490แต่เราจัดโปรอยู่ที่290แล้วก็สบู่อยู่ที่2ก้อน290นะคะจากก้อนละ190เด้อ เข้าจอเข้าใจมาค่ะกินกาแฟไปเรื่อยๆสวัสดีพี่สาวค่ะสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลย กาแฟใครหมดแล้วจิ้มได้เลยนะคะตอนนี้ยังจัดโปรที่3กระสอบ5ใบแดง3ถามได้นะคะว่ากินยังไงถ้าลูกค้าใหม่ยังไม่รู้ว่ากาแฟอุ้มรักคืออะไร ว่า อย่าดิ้นอย่าดิ้นกล้องมันสั่นดิ้นเฮ็ดอย่างเดียวเนี่ยรีบกินไป รีบได้ไปแจ้งรีบไปหามา รีบๆ7 โมง8 โมงก็คือให้มันได้แจ้งแล้วก็ได้ไปซื้อของได้ไปซื้อของไม่ข่อยก่อนยังดีอยู่ตลาด
รีบไป บอกเขาสิซื้อของก่อนนี่ไปแจ้งความหน่อยสิมาซื้อของมันทางเดียวกัน
ตำรวจทำงานไป
โอ้ย24 ชั่วโมง
ก็รีบสิเขาทำงาน24 ชั่วโมงแทนที่จะไปแจ้งแต่เมื่อวาน
โอ้ยบ่เป็นหยัง
เกิดเหตุปุ๊บแจ้งปุ๊บว่าเป็น
เฮ็ดจั่งใดเขาก็ได้ใช้อยู่แล้ว
เอามันไม่ได้ขับรถอยู่ไหมเนี่ย เขาให้ใช้รถขับไง
รถเขา
นั่นเหรอ
เยอะแยะ
จะเอากระบะไปจะเอารถเก๋งเขา
รถเตียงเขารถเตียงไป
แล้วแต่ เริ่มหาวแล้ว
โทรศัพท์ครับ
มันต้องได้ไปเสียบใส่เครื่องหนึ่ง
เนาะ
บัตรประชาชน แต่ของเจ้านี่ก็อย่าลืมด้วยนี่ แต่งของเจ้าของไป
บ่มีเรื่อง
หุ่นบ่มีลืม
เรื่องระดับนี้
ไปหอดกระลืมคุยาง
ระดับนี้บ่มีเรื่อง เพราะผมเคยโอนเงินเลยโอ้ยบนหน้าหลายบัญชีเลยว่ะ
โอ้ยบัญชีบ่มีเงินจากบาทแต่ว่าเวลาให้โอนออกโอนเข้าให้แหม
ครอบว่าเป็นบัญชีม้าเนี่ยแหละเป็นบัญชีม้าของเมียเนาะ
เป็นนอมินีเมียบ่
เออเป็นน้ำไอ้นี่เมียโอ้
<laughs> เป็นนอมินีของเมียนะ
บัญชีม้าเนาะ